นิทานเรื่อง แมลงวันกับผึ้ง กาลครั้งหนึ่ง ในทุ่งดอกไม้กว้างใหญ่ มีฝูงแมลงหลากหลายชนิด อาศัยอยู่ร่วมกัน หนึ่งในนั้น คือแมลงวันกับผึ้ง แม้ทั้งสองจะเป็นแมลงเหมือนกัน แต่พวกมันมีวิถีชีวิต และนิสัยที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แมลงวัน เป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยพิถีพิถันในสิ่งที่มันทำ มันบินไปทั่วทุกหนแห่ง ทั้งในกองขยะ ซากสัตว์เน่า หรือแม้แต่บนอาหารที่คนทิ้งไว้ มันคิดว่า ชีวิตของมันนั้น ง่ายดายและไร้ความยุ่งยาก ชีวิตของข้านะมีอิสระมากกว่าผึ้งเสียอีก แมลงวันคุยโวกับตัวเอง ทุกครั้งที่เห็นผึ้งบินกลับรัง พร้อมละอองเกสรดอกไม้ ในทางตรงกันข้าม ผึ้งเป็นแมลงที่ขยันขันแข็ง และมีระเบียบวินัย พวกมันตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ บินไปเก็บน้ำหวานจากดอกไม้ แล้วนำกลับมาสร้างเป็นน้ำผึ้งหวานฉ่ำในรังของพวกมัน เจ้าผึ้งพวกนี้ช่างน่าสงสาร ต้องทำงานหนักตลอดเวลา แมลงวันพูดพร้อมหัวเราะเยาะ ข้าสบายกว่าเยอะ ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย แต่ก็ยังมีอาหารกินทุกวัน วันหนึ่ง แมลงวันบินมาพบผึ้งตัวหนึ่ง ที่กำลังทำงานอย่างมุ่งมั่นอยู่ในทุ่งดอกไม้ มันจึงเอ่ยปากเยาะเย้ยขึ้นว่า เจ้าผึ้งเอ๋ย ทำไมเจ้าถึงทำงานหนักขนาดนี้ ชีวิตของเจ้ามันช่างน่าเบื่อ เจ้าไม่คิดจะหยุดพักบ้างหรือ ผึ้งเงยหน้าขึ้นจากดอกไม้ แล้วตอบกลับด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่า เจ้าคิดว่าชีวิตของข้าเหนื่อยยากเกินไปใช่ไหม แต่ความจริงแล้ว ข้ารู้สึกมีความสุขมากกับสิ่งที่ข้าทำ เพราะข้ารู้ว่าการทำงานหนักนี้ จะให้ผลลัพธ์ที่ดีในวันข้างหน้า เจ้าแค่หลอกตัวเองนะสิ ลองใช้ชีวิตอย่างข้าสิ บินไปที่ไหนก็ได้ตามใจชอบ ไม่ต้องทำงานหนัก แถมยังหาของกินง่ายๆได้ทุกที่ เวลาผ่านไป ฤดูร้อนสิ้นสุดลง และฤดูหนาวก็มาถึง ทุ่งดอกไม้ที่เคยสวยงาม ถูกปกคลุมด้วยหิมะ ดอกไม้ร่วงโรย และอาหารก็หาได้ยากขึ้น แมลงวันเริ่มเดือดร้อน มันไม่สามารถหาอาหารได้ง่ายๆเหมือนในฤดูร้อน และเริ่มรู้สึกหนาวเหน็บ โอ้ ข้าคิดผิดแล้ว ชีวิตข้าช่างลำบากเสียจริง แมลงวันพูดกับตัวเองขณะที่บินไปมาเพื่อหาเศษอาหาร ในขณะเดียวกัน ผึ้งกลับอบอุ่นอยู่ในรังของมัน น้ำผึ้งที่พวกมันสะสมไว้จากการทำงานหนักในฤดูร้อน เพียงพอให้พวกมันอยู่รอดตลอดฤดูหนาว วันหนึ่ง แมลงวันผู้หิวโหยบินไปเจอรังผึ้ง มันเคาะรังผึ้งและขอความช่วยเหลือ ได้โปรดเถิด ผึ้งผู้ขยัน ข้าผิดไปแล้วที่ดูถูกเจ้า ช่วยแบ่งน้ำผึ้งให้ข้าบ้างเถิด ข้าหิวจนแทบไม่มีแรงบินแล้ว ผึ้งตัวหนึ่งออกมาพูดกับแมลงวัน ด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่งว่า เจ้าดูถูกการทำงานหนักของเราในวันที่เจ้าสบาย แต่ตอนนี้เมื่อเจ้าเดือดร้อน เจ้ากลับมาขอความช่วยเหลือจากเรา นี่เป็นบทเรียนให้เจ้ารู้ว่า ชีวิตที่ไร้ความรับผิดชอบ อาจสบายในช่วงแรก แต่จะนำความทุกข์ยากมาในภายหลัง แมลงวันฟังแล้วรู้สึกละอายใจ มันตระหนักถึงความผิดพลาดของตัวเอง และสัญญาว่าหากรอดชีวิตจากฤดูหนาวนี้ไปได้ มันจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แมลงวันได้เรียนรู้ว่าการใช้ชีวิตอย่างไร้ความรับผิดชอบนั้น อาจดูง่ายดายในช่วงแรก แต่ความขยันขันแข็งและความอดทนในการทำสิ่งที่มีประโยชน์ จะนำมาซึ่งความมั่นคงและความสุขในระยะยาว จากนิทานเรื่องนี้ ความขยันและการวางแผนล่วงหน้า มีค่า ชีวิตที่มีการเตรียมพร้อม จะทำให้เรารับมือกับอุปสรรคในอนาคตได้ดี อย่าประมาทในช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูง่ายดาย เมื่ออยู่ในช่วงเวลาที่ดี เราควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับช่วงเวลาที่ลำบาก อย่าดูถูกความพยายามของผู้อื่น คนที่ทำงานหนัก อาจดูเหนื่อย ในสายตาเรา แต่ผลของความขยันนั้น ย่อมนำมาซึ่งความสำเร็จในที่สุด นิทานเรื่องนี้เตือนใจให้เราขยัน อดทน และรู้จักเห็นคุณค่าของการทำงาน เพื่ออนาคตที่มั่นคง นิทานเรื่อง ราชสีห์กับหมี การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่ากว้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ และสัตว์ป่าหลากหลายชนิด ราชสีห์ผู้เป็นเจ้าป่า อาศัยอยู่ในถ้ำหินใหญ่กลางป่า ใกล้ๆกับที่พักของมัน มีหมีตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในโพรงไม้ หมีตัวนี้ มีนิสัยชอบหาของกิน และไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับสัตว์ตัวอื่น วันหนึ่ง ราชสีห์ออกเดินสำรวจอาณาเขตของตน ขณะที่มันเดินผ่านลำธารเล็กๆ มันก็เห็นหมีตัวนั้น กำลังง่วนอยู่กับการจับปลา ราชสีห์ จึงเดินเข้าไปใกล้หมีและถามว่า
เจ้ากำลังทำอะไรอยู่
หมีเงยหน้าขึ้นมองราชสีห์ด้วยความตกใจเล็กน้อย แต่ก็ตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพว่า ข้ากำลังจับปลาไว้กิน เจ้าอยากลองกินบ้างไหม ราชสีห์เลิกคิ้วด้วยความแปลกใจ
ข้าไม่เคยกินปลา ข้าชอบกินเนื้อสัตว์มากกว่า
หมีหัวเราะเบาๆและพูดว่า เจ้าควรลองดู อาหารไม่จำเป็นต้องเป็นเนื้อสัตว์เสมอไป หลังจากวันนั้น ราชสีห์กับหมีเริ่มพูดคุยกันมากขึ้น แม้ว่าจะมีนิสัยและความชอบที่ต่างกัน แต่ทั้งสองก็เริ่มกลายเป็นเพื่อนกัน ราชสีห์ ชื่นชมในความพยายามและความอดทนของหมี ที่ใช้เวลานานในการจับปลา ส่วนหมีเองก็ชื่นชมในความแข็งแกร่ง และความเด็ดเดี่ยวของราชสีห์ ทั้งสองมักช่วยเหลือกันในยามที่อีกฝ่ายมีปัญหา หมีช่วยราชสีห์หาแหล่งน้ำในช่วงหน้าแล้ง ส่วนราชสีห์ก็คอยปกป้องหมีจากสัตว์นักล่าอื่นๆ แต่แล้ววันหนึ่ง ความขัดแย้งก็เกิดขึ้น เมื่อทั้งสองบังเอิญพบซากกวางตัวหนึ่ง ที่ล้มตายอยู่ในป่า ข้าจะเอาเนื้อกลับไปกิน ราชสีห์ประกาศอย่างหนักแน่น แต่หมีเองก็ต้องการเนื้อนั้นเช่นกัน ข้าก็อยากได้เหมือนกัน ซากกวางตัวนั้นเป็นอาหารชั้นดี และข้าก็ไม่ได้กินเนื้อสัตว์มานานแล้ว ทั้งสองเริ่มโต้เถียงกันอย่างดุเดือด ต่างฝ่ายต่างยืนกรานว่าตนควรได้ซากกวางนั้น หมีใช้กำลังผลักราชสีห์ออกไป แต่ราชสีห์ที่แข็งแรงกว่า ใช้กรงเล็บตะปบจนหมีล้มลง นี่คือของข้า ราชสีห์คำรามเสียงดัง หมีไม่ยอมแพ้ มันลุกขึ้นมาต่อสู้ ทั้งสอง กัดและฟัดกันจนทั้งคู่เหนื่อยล้าและได้รับบาดเจ็บ ขณะที่ทั้งสองกำลังต่อสู้อยู่ จิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งแอบเข้ามา มันเห็นซากกวางที่ทั้งสองกำลังแย่งชิงกันอยู่ จึงฉวยโอกาส ลากซากกวางหนีไปโดยที่ราชสีห์กับหมีไม่ทันสังเกต เมื่อทั้งสองหยุดต่อสู้ และหันมามองซากกวาง ก็พบว่ามันหายไปแล้ว ซากกวางของเรา หมีร้องออกมา ราชสีห์เองก็น่าเสีย มันหันไปมองหมีด้วยความเสียดาย
เรามัวแต่ทะเลาะกันจนลืมระวังตัว
หมีถอนหายใจ ถ้าเราร่วมมือกัน แทนที่จะต่อสู้ เราคงไม่เสียซากกวางไปแบบนี้ หลังจากเหตุการณ์นั้น ทั้งสองได้พูดคุยกันและยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง พวกเขาเรียนรู้ว่าการทะเลาะกัน ไม่เพียงแต่ทำให้เสียพลังงาน แต่ยังเปิดโอกาสให้ผู้อื่นฉวยประโยชน์ไป ราชสีห์และหมีกลับมาร่วมมือกันอีกครั้ง พวกเขาสัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้ความโลภ หรืออารมณ์ชั่ววูบ มาทำลายมิตรภาพของพวกเขา ในวันต่อมา ทั้งสองช่วยกันหาของกินในป่า และแบ่งปันกันอย่างยุติธรรม มิตรภาพของพวกเขาแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม จากนิทานเรื่องนี้ ความสามัคคี สำคัญกว่าความขัดแย้ง การร่วมมือกันย่อมนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีกว่าการต่อสู้หรือทะเลาะกัน อารมณ์ชั่ววูบ อาจทำให้เราเสียสิ่งสำคัญ การควบคุมอารมณ์ และการมีสติ ช่วยให้เรามองเห็นสถานการณ์ได้รอบด้าน อย่าเปิดโอกาสให้ผู้อื่นฉวยประโยชน์จากความขัดแย้งของเรา ความไม่สามัคคี มักเปิดช่องให้ผู้ไม่หวังดีเข้ามากอบโกยผลประโยชน์ นิทานเรื่องนี้จึงสอนให้เรารู้จักอดทน ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น และมองหาวิธีแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์ พาไปจนเสียสิ่งสำคัญในชีวิต นิทานเรื่อง กบกับปู นานมาแล้ว ที่หนองน้ำแห่งหนึ่ง มีสัตว์น้ำอาศัยอยู่อย่างสงบสุข ทั้งกบ ปู ปลา และแมลงนานาชนิด กบตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวเอกของเรื่องนี้ มีนิสัยชอบอวดเก่ง มันมักคิดว่าตนเองเหนือกว่าสัตว์อื่นในหนองน้ำ และมักจะคุยโวเรื่องความสามารถของตนเองให้ใครต่อใครฟัง ในหนองน้ำเดียวกันนั้น มีปูตัวหนึ่ง ที่มีนิสัยสงบนิ่ง รักความเรียบง่าย ไม่ชอบเอาตัวเข้าไปมีปัญหากับใคร แต่มันเอง ก็สังเกตว่า กบตัวนั้น มักอวดโอ้อะไรเกินจริง วันหนึ่ง กบกระโดดขึ้นมานั่งบนก้อนหินกลางหนองน้ำ และร้องเสียงดังให้ทุกคนได้ยิน ฟังข้าให้ดีพวกเจ้า ข้านี่แหละเป็นสัตว์ที่ว่องไวที่สุดในหนองน้ำแห่งนี้ ใครก็ไม่อาจเอาชนะข้าได้ ไม่ว่าจะเป็นการกระโดด ว่ายน้ำ หรือแม้แต่การหลบหนีศัตรู สัตว์ตัวอื่นๆในหนองน้ำต่างได้ยินคำพูดของกบ บ้างก็สนใจ บ้างก็เอือมระอา แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไร เพราะกบเป็นสัตว์ที่เสียงดังและกล้าท้าทายทุกคน ปูผู้เฝ้าดูเหตุการณ์นี้อยู่ รู้สึกขำในใจ มันคิดว่ากบพูดเกินจริง และต้องการบทเรียนเล็กๆน้อยๆเพื่อให้รู้จักถ่อมตน ปูจึงคลานขึ้นจากน้ำและเดินไปหากบ
เจ้ากบเอ๋ย เจ้าช่างเป็นสัตว์ที่วิเศษจริงๆ
ปูพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล
แต่ข้าอยากถามเจ้าสักคำ หากเจ้าคิดว่าเจ้าเหนือกว่าทุกคนในหนองน้ำแห่งนี้ เจ้าคงไม่รังเกียจที่จะพิสูจน์ให้เราเห็นใช่ไหม
กบหันมามองปูด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ย
แน่นอน ข้าพร้อมพิสูจน์ ว่าแต่มันคืออะไรล่ะ เจ้าอยากให้ข้าทำอะไร
ปูจึงเสนอการแข่งขัน
เรามาแข่งกันว่ายน้ำจากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งของหนองน้ำนี้กันเถิด ใครถึงก่อน ถือว่าเป็นผู้ชนะ
กบหัวเราะเสียงดัง
ว่ายน้ำอย่างนั้นหรือ เจ้ากำลังท้าทายข้าที่เป็นสุดยอดนักว่ายน้ำงั้นหรือ ฮ่าฮ่า ข้ายอมรับคำท้า
เมื่อถึงวันแข่งขัน สัตว์ในหนองน้ำต่างมารวมกันเพื่อดูการประลอง กบมั่นใจในความสามารถของตัวเอง และคิดว่ามันจะชนะอย่างง่ายดาย การแข่งขันเริ่มต้นขึ้น กบกระโจนลงน้ำและว่ายน้ำด้วยความเร็วอย่างเต็มที่ ส่วนปูค่อยๆว่ายตามไปอย่างไม่รีบร้อน กบว่ายน้ำไปไกลจนถึงครึ่งทางแล้ว มันเริ่มหันกลับมามองดูปูที่ยังอยู่ไกลลิบลับ
เจ้าช่างช้าเหลือเกิน เจ้าปูเอ๋ย
กบตะโกนล้อเลียน ปูไม่ได้ตอบอะไร มันยังคงว่ายน้ำต่อไปอย่างมั่นคง แต่แล้ว กบที่มั่นใจเกินไปเริ่มเหนื่อยล้า มันคิดว่าตนเองนำหน้ามากพอแล้ว จึงหยุดพักบนใบบัวใกล้ๆ และคิดในใจว่า
ข้าคงมีเวลาพักก่อน แล้วค่อยว่ายต่อก็ยังทัน
ขณะที่กบหลับไหลอยู่บนใบบัว ปูค่อยๆว่ายน้ำผ่านกบไปอย่างเงียบๆ โดยไม่ส่งเสียงใดๆ สัตว์ที่ชมการแข่งขัน ต่างพากันกระซิบกระซาบ แต่ไม่มีใครกล้าปลุกกบ ในที่สุด ปูก็ว่ายถึงเส้นชัยก่อนกบ เมื่อเสียงโห่ร้องจากฝูงสัตว์ดังขึ้น กบสะดุ้งตื่น และรีบว่ายน้ำตามมา แต่ก็สายเกินไป
เจ้าแพ้แล้ว กบเอ๋ย
ปูพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่แฝงความนุ่มนวล เจ้ากบ รู้สึกอับอาย และไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น มันพยายามแก้ตัวว่า
ข้าไม่ได้ตั้งใจหยุดพักนานเกินไป หากข้าไม่พัก ข้าย่อมชนะเจ้าแน่นอน
ปูยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่า
การประลองครั้งนี้ไม่ได้วัดแค่ความเร็วเท่านั้น แต่ยังวัดความอดทนและความรอบคอบด้วย เจ้าประมาทเกินไป นั่นคือเหตุผลที่เจ้าพ่ายแพ้
กบได้ฟังดังนั้นก็เงียบลง มันรู้ตัวว่า ความอวดดีและความมั่นใจเกินเหตุ ทำให้มันพลาดชัยชนะ มันเรียนรู้ว่าการแข่งขันหรือการใช้ชีวิต ไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็ว หรือความสามารถ แต่ยังต้องมีสติรอบคอบ และความอดทนด้วย หลังจากนั้น กบก็เปลี่ยนนิสัย มันเลิกโอ้อวดและหันมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายมากขึ้น จากนิทานเรื่องนี้ อย่าประมาท ความมั่นใจในตัวเองเป็นสิ่งดี แต่หากมั่นใจเกินไปจนประมาท ก็อาจจะนำไปสู่ความล้มเหลวได้ ความอดทนและความรอบคอบ นำไปสู่ชัยชนะ แม้จะช้า แต่หากทำด้วยความมุ่งมั่น และมีสติ ก็สามารถบรรลุเป้าหมายได้ ความอวดเก่งหรือดูถูกผู้อื่น การดูถูกคนอื่น อาจทำให้เรามองข้ามจุดแข็งของพวกเขา และในที่สุด เราอาจต้องอับอายเมื่อพ่ายแพ้ นิทานเรื่องนี้ จึงเป็นเครื่องเตือนใจให้เรารู้จักถ่อมตน รอบคอบ และมุ่งมั่นในการทำสิ่งต่างๆ โดยไม่หลงไหลในความเก่งกาจของตัวเองมากเกินไป นิทานเรื่อง วัวกับควาย ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชาวนาผู้ขยันขันแข็งอาศัยอยู่ เขาเลี้ยงสัตว์หลายชนิด ไว้ช่วยงานในไร่นา รวมทั้งวัวและควาย วัวตัวหนึ่ง เป็นสัตว์ที่มีรูปร่างงดงาม ผิวขาวสะอาด มันภูมิใจในความหล่อเหลา และเชื่อว่า ตัวเองเป็นสัตว์ที่สำคัญที่สุดในไร่นา ควายที่อยู่ในคอกเดียวกัน กลับแตกต่างโดยสิ้นเชิง มันตัวใหญ่ ผิวสีน้ำตาลดำ มีเขาที่แข็งแรง และนิสัยสงบนิ่ง แม้จะทำงานหนัก แต่ควายก็ไม่เคยบ่น ชาวนาเองก็มักพึ่งพาควายในงานไถนา และลากของหนัก วันหนึ่ง ขณะที่วัวกำลังกินหญ้าอยู่ในคอก มันหันไปมองควายที่เพิ่งกลับจากการไถนา ควายมีเหงื่อเปียกชุ่มและเต็มไปด้วยคราบดินโคลน วัวอดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ย
เจ้าช่างน่าสงสารจริงๆ ควายเอ๋ย
วัวพูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน
ดูสิ เหงื่อไหลเต็มตัว แถมยังมอมแมมไปด้วยดินโคลน ไม่เหมือนข้าที่สะอาดและงดงาม
ควายได้ยินเช่นนั้นก็เพียงยิ้มบางๆและตอบกลับด้วยความใจเย็นว่า ก็เพราะข้าต้องทำงานหนักเพื่อช่วยชาวนาไถนาและปลูกข้าวให้ทุกคนในหมู่บ้านมีอาหารกิน
แต่เจ้าไม่คิดหรือว่าข้าดีกว่าเจ้า
วัวแย้งขึ้นมา
ข้าดูดีกว่า แถมยังไม่ต้องทำงานหนักเหมือนเจ้า ชาวนาก็ยังรักข้ามากกว่าเจ้า เพราะข้าไม่ทำให้เขาเหนื่อยหรือยุ่งยาก
แม้จะถูกวัวดูถูก แต่ควายก็คงทำงานหน้าที่ของมันต่อไป วันแล้ววันเล่า ควายช่วยชาวนาไถนาและลากเกวียนหนักๆ ส่วนวัว มักถูกใช้งานแค่ลากเกวียนเบาๆ หรือบางครั้งก็ถูกพาไปอวดโฉมในงานเทศกาล วันหนึ่ง หลังจากทำงานหนักมาทั้งวัน ควายกลับมาถึงคอกด้วยความเหนื่อยล้า แต่มันก็ยังยิ้มและกินอาหารอย่างมีความสุข วัวเห็นดังนั้นจึงอดถามไม่ได้
เจ้าทำไมถึงยังดูมีความสุข ทั้งที่ต้องทำงานหนักขนาดนั้น
วัวถามด้วยความสงสัย ควายตอบด้วยความจริงใจว่า ข้าอาจจะเหนื่อย แต่ข้ารู้ว่าการทำงานของข้านั้นมีค่า ชาวนาและครอบครัวได้กินข้าวเพราะข้าช่วยไถนา นั่นทำให้ข้ารู้สึกพอใจในสิ่งที่ทำ ไม่นานนัก ชาวนาได้รับข่าวว่าควายป่วยหนัก ไม่สามารถทำงานได้ชั่วคราว เขาจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากให้วัวไปทำหน้าที่ไถนาแทน
ถึงเวลาที่เจ้าต้องช่วยข้าแล้ว วัวเอ๋ย
ชาวนาพูดพลางผูกคันไถเข้ากับวัว วัวที่ไม่เคยทำงานหนักมาก่อน เริ่มรู้สึกตื่นเต้น มันคิดในใจว่า
แค่ไถนา งานนี้คงไม่ยากเกินไปสำหรับข้า
แต่ทันทีที่มันเริ่มไถนา วัวก็พบว่า คันไถหนักเกินกว่าที่มันคิดไว้ ดินเหนียวก็ยากจะลากผ่าน มันเหนื่อยหอบและเริ่มบ่น
ทำไมงานนี้ถึงเหนื่อยขนาดนี้ ข้าไม่ไหวแล้ว
วัวร้องออกมาด้วยเสียงดัง ชาวนาได้แต่ถอนหายใจ นี่แหละ คือสิ่งที่ควายต้องทำทุกวัน เจ้าคิดว่าง่ายหรือ หลังจากวันนั้น วัวกลับมาถึงคอกด้วยความเหนื่อยล้าและอ่อนแรง มันมองควายที่กำลังพักผ่อน และรู้สึกละอายใจ
ข้าขอโทษควายเอ๋ย
วัวพูดด้วยความสำนึกผิด
ข้าเคยดูถูกเจ้าว่าเจ้าเหนื่อยง่ายและสกปรก แต่ตอนนี้ข้ารู้แล้ว ว่างานที่เจ้าทำนั้นยากและสำคัญเพียงใด
ควายยิ้มอย่างอ่อนโยน ไม่เป็นไร วัวเอ๋ย ทุกคนมีบทบาทและหน้าที่ของตนเอง สิ่งสำคัญคือการทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุด โดยไม่เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ตั้งแต่นั้นมา วัวและควายก็กลายเป็นเพื่อนที่เข้าใจกัน วัวเลิกอวดเก่ง และเริ่มเคารพควายมากขึ้น ส่วนควาย ก็ยังคงทำงานหนักต่อไปโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน จากนิทานเรื่องนี้ อย่าดูถูกผู้อื่น ทุกคน มีคุณค่าและบทบาทของตนเอง แม้จะต่างกัน แต่ก็สำคัญไม่แพ้กัน งานหนักมีคุณค่า แม้จะเหนื่อยล้า แต่การทำหน้าที่ด้วยความตั้งใจ ย่อมนำมาสู่ความสุขและความพอใจ อย่าตัดสินผู้อื่นเพียงผิวเผิน การเห็นคนอื่นทำสิ่งที่เราไม่เคยทำ อาจทำให้เราประเมินค่าของงานนั้นต่ำเกินไป นิทานเรื่องนี้ สอนให้เราเคารพในความแตกต่าง และชื่นชมความพยายามของผู้อื่น ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม